สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอเช่นเคยนะครับ นี่จะเป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ Series 6 นะครับ เป็นตัว Nike นะครับเป็นตัว GPS Cellular นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยเนาะ นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไม่มีรอยแน่นอนครับ 100% ไม่มีรอยเลยนะครับ นี่นะฮะ ซีรีส์6นะครับ Nike 44 มิลเนาะ ไม่ได้มีรอยนะครับ อันนี้เป็นรอยมือผมนะครับ ไม่ใช่เป็นรอยเครื่องนะครับ สวยๆเลยนะครับ สภาพนี้คือมือหนึ่งเลยนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน ยังไม่ได้ซิงค์ไม่ได้จับคู่อะไรเลยนะครับผม อันนี้ให้มาดูกันเนาะ ครับ นี่ก็จะมีเป็น ดูเลยดีกว่า นี่นะฮะ ซีรีส์6เนาะ 44 มิลนะครับผม เครื่องใหม่ครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับผม เน้นนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ นี่ฮะ สายยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ ยังไม่ได้แกะเลย ก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นสายชาร์จอย่างเดียวนะครับ รุ่นใหม่ๆรู้สึกว่าจะไม่ใช่รู้สึกสิ รุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ ก็จะมีแต่สายชาร์จมาให้นะครับผม แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับผม แล้วก็มีเป็นซองของเขาเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรจะ present เนาะ <laughs> ก็คือเครื่องใหม่มากครับ เครื่องมันไม่ได้ใช้งานเลยเนาะ ท่านใดสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ส่วนรายละเอียดจะลงไว้ที่หน้าเพจให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับ ทั้งเฟซทั้งไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับผม สำหรับนี้คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับ เครื่องมือหนึ่งสวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ประกันยังไม่เดินนะเย็นนะครับ ประกันยังไม่เดินนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ